ขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับคลิปนี้เราอยู่ในเกม Home Sweet Home Survive คลิปนี้จะมาพูดถึงภาพที่ได้มีการปล่อยออกมาจากทางทีมงาน เป็นภาพของฆาตกรที่คอยล่าสตรีมเมอร์ และจะมาวิเคราะห์ความเป็นไปได้ทั้งหมดกัน รวมถึงจุดเชื่อมโยงที่มีความเกี่ยวข้องกับภาพอื่นๆด้วย ก็มีโอกาสเป็นพี่เอก HEARTROCKER สูงมาก เพราะด้วยหลักฐานหลายๆอย่าง ที่ไม่ได้มีแค่ภาพนี้เท่านั้น อย่างแรกมาพูดถึงภาพนี้กันก่อน โดยภาพนี้จะมีการอธิบายคำพูดของฆาตกรที่คอยล่าสตรีมเมอร์ไว้ว่า เชี่ยเอ้ย กูต้องเป็นพระเอก กูต้องเป็นที่หนึ่ง ใครหน้าไหนมาขวางกู มันต้องตาย หลายคนก็น่าจะคิดถึงใครบางคนกันอย่างแน่นอนสำหรับประโยคทั้งหมดเมื่อกี้ ประโยคแรกก็คือ เชี่ยเอ้ย หลายคนก็น่าจะคุ้นกันดีว่าประโยคนี้เป็นของใคร ก็น่าจะเป็นพี่เอก HEARTROCKER เพราะพี่เอกมีการพูดคำนี้ในการเล่นเกมและสตรีมเกมอยู่เหมือนกัน ต่อไปก็คือ กูต้องเป็นพระเอก กูต้องเป็นที่หนึ่ง ใครหน้าไหนมาขวางกู มันต้องตาย ประโยคนี้ก็คุ้นกันดีเหมือนกัน นั่นก็คือประโยคของราตรีใน Home Sweet Home EP ที่ 2 ราตรีจะมีการพูดประโยคนี้ในเกม
กูต้องเป็นนางเอก กูต้องเป็นที่หนึ่ง ใครหน้าไหนมาขวางกู มันต้องตาย
แต่คำว่านางเอกจะเปลี่ยนเป็นพระเอกแทน โดยตรงนี้อาจจะเป็นการบอกใบ้ว่าน่าจะเป็นพี่เอก HEARTROCKER นั่นเองครับ ต่อไปจะมาดูภาพนี้ที่ทางทีมงานได้ปล่อยออกมา นั่นก็คือ มือและแขนของฆาตกรที่คอยล่าสตรีมเมอร์ และเหมือนมีการทำลายของคีย์บอร์ด เมาส์ และหน้าจอคอมพิวเตอร์ มือและแขนของฆาตกรที่มีรอยไหม้ รอยช้ำ และรอยถลอกเต็มไปหมด ในภาพมีการเขียนไว้ว่าทุบโต๊ะ ซึ่งน่าจะบอกถึงกิริยาที่ฆาตกรกำลังทำ โดยคำว่าทุบโต๊ะจะเป็นเหมือนพี่เอก HEARTROCKER ตอนที่ระหว่างสตรีมเกมหรือเล่นเกมนั้นจะมีการทุบโต๊ะให้เราได้ยินอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งเป็นอาการไม่พอใจ หรือรู้สึกโมโห หรือหัวร้อนนั่นเอง แต่สำหรับพี่เอกน่าจะเป็นการตั้งใจทำมากกว่า อาจจะไม่ได้หัวร้อนจริงๆ หรือเปล่า แต่นี่ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งจุดที่บ่งบอกถึงโอกาสที่เป็นพี่เอก HEARTROCKER ต่อไปจะเป็นหลักฐานสำคัญที่จะมีโอกาสเป็นพี่เอกสูงมาก อย่างแรกก็คือ มีการเขียนที่โต๊ะ โดยจะขีดเหมือนกับเป็นการนับจำนวนอะไรบางอย่าง จุดสำคัญอยู่ตรงนี้ ถ้าย้อนไปก่อนหน้านั้น ย้อนไปภาพที่เบลมาหาห้องพี่เอกครั้งแรก เบลได้มีการบอกไว้ว่าเบลวางเอกสารไว้ที่โต๊ะนะ ทำให้เข้าใจได้ว่าเบลนั้นเคยเห็นโต๊ะพี่เอกแล้วนั่นเอง แล้วจะรู้ได้ไงว่าเป็นโต๊ะของพี่เอก HEARTROCKER มาดูภาพถัดมาก่อน เป็นภาพในห้องของเบล ในห้องของเบลนั้นเต็มไปด้วยหน้ากากของพี่เอกที่เคยใส่ รวมทั้งโปสเตอร์ หรือรูปพี่เอกที่เคยใช้ เบลเหมือนเกือบจำทุกอย่างหรือแทบทุกอย่าง ในห้องพี่เอกว่าเป็นยังไงแต่จุดสำคัญเลยก็คือการขีดเขียนที่ผนังที่บ่งบอกถึงการนับจำนวนอะไรบางอย่างเหมือนกับที่โต๊ะของฆาตกรนั้นมากและจำนวนการขีดเขียน ที่เท่ากันเป๊ะๆโดยการเขียนต่อชุดหนึ่งจะมี5ขีดและทั้งหมดจะมี11ชุดเหมือนกับโต๊ะของฆาตกรแปลว่าเบลนั้นเคยเห็นโต๊ะของพี่เอกและจดจำทุกรายละเอียดและเบล ก็ตกแต่งห้องของเบล ให้เหมือนกับห้องของพี่เอก HEARTROCKER สรุปแล้วโดยจุดเชื่อมโยงที่พูดมาก็คือโต๊ะที่เห็นในรูปก็คือโต๊ะของพี่เอกและฆาตกรที่คอยล่าสตรีมเมอร์คนนั้นก็คือพี่เอก HEARTROCKER เหมือนกัน ต่อมาหลักฐานที่ได้บ่งบอกถึงตัวพี่เอกก็คือเส้นผมสีแดงที่อยู่บนโต๊ะน่าจะสื่อถึงตัวพี่เอกที่มีทรงผมสีแดงนั่นเอง ถัดมาจะเป็นแป้นพิมพ์ที่มี3ปุ่มหลุดออกมาและ3ปุ่มนี้อาจบ่งบอกถึงพี่เอก HEARTROCKER ปุ่มแรกก็คือดอกจัน หรือที่เรียกกันว่าพี่ดอกซึ่งก็คือพี่เอกนั่นแหละครับโดยมีที่มาจากการพิมพ์ผิดเพราะสระเออยู่ใกล้กับพยัญชนะดอเลยเป็นที่มาของคำว่าพี่ดอกหรือพี่เอก HEARTROCKER ต่อไปคือปุ่มเลข8ในภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า H ที่จะออกเสียงเหมือนกับพี่เอกสุดท้ายก็คือปุ่มลบอันนี้ไม่แน่ใจว่ามีความหมายอะไรแต่คาดเดาว่าอาจจะสื่อถึงพี่เอก HEARTROCKER ที่อยู่ในด้านลบในตอนนี้ เรียกได้ว่าทั้งหมดที่พูดมามีโอกาสเป็นพี่เอกสูงมากโดยหลักฐานหลายอย่างและจุดเชื่อมโยงต่างๆที่บ่งบอกว่าคือพี่เอก HEARTROCKER เอาเลยครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ และถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ